ครับนี่คือนาฬิกาจับเวลาเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็มีเลขสี่หลัก ขนาด สาม นิ้ว เลขด้านซ้ายก็จะเป็นนาทีเลขด้านขวาก็จะเป็นวินาที ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันการเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เป็นนาฬิกาได้ มีกระดิ่งอยู่ด้านข้างใช้รีโมทในการควบคุม นะเดี๋ยวจะมาสาธิตการทำงานให้ดู ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นาทีนะแล้วก็เรากดปุ่มนี้นะครับที่เขียนว่า YouTube ตรงนี้ เมื่อเรากดแล้วมันก็จะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึง ศูนย์ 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 นะมันก็จะดังอีกครั้งหนึ่ง โอเค ทีนี้ ตอนนี้เราอยากควบคุมด้วยรีโมทหมดเลย สมมติว่า ผมก็ออกไปก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ออกไปก่อน ที่เขียนว่า Netflix ตรงเนี้ยที่เรากดที่เขียนว่า YouTube มันก็จะถอยหลัง จะมีลาเบลติดอยู่ด้วยว่า ทำงานอะไรเนี่ยโอเค แต่ว่าถ้าเรากดเดินหน้านะครับ เรากดปุ่มนี้ข้างบนตรงนี้ข้างบน เขียนว่า up แล้วกดปุ่มนี้อีกทีนะครับ มันก็จะเดินหน้า เดินหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าเราจะกดปุ่ม ที่เขียนว่าออกหรือว่า Netflix ตรงนี้นะครับ กดปั๊บมันจะค้างค่าไว้ ค้างค่าไว้แล้วกดอีกทีมันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ โอเคทีนี้ ตัวนี้ก็จะมีโหมดการเป็นนาฬิกาได้กดตรงนี้นะครับที่เขียนว่านาฬิกา ถ้านาฬิกาเราก็สามารถจะสลับกันได้กดอีกทีนะครับก็จะเป็นการจับเวลากดที่ก็จะเป็นนาฬิกา โอเคทีนี้เราก็จะ มาการตั้งค่านะครับตั้งค่า การตั้งค่าก็กดปุ่มนี้นะครับ ที่เขียนว่าตั้งค่าประมาณห้าครั้ง กดไปที่รีโมทกดจ่อไปที่ตัวป้าย หนึ่ง สอง ประมาณสามครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้สมมติเราอยากตั้งที่หนึ่งนาทีนะ เรากดที่เขียนว่าลบหนึ่ง เพราะจะที่ผมตั้งหนึ่งนาทีก็เพราะว่าอยากให้ดูว่าตอนหนึ่งนาทีแล้วมันเป็นศูนย์ศูนย์มันจะ ดังยังไง โอเค มันเป็นมันเป็นต้องเป็นเลขหนึ่งอ่าโอเคเสร็จแล้วเรากดปุ่มนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะตั้งที่วินาทีแล้วกดปุ่มนี้เขียนว่าต่อไปนะ อ่า นี่เราก็กดปุ่ม เพิ่ม หรือลดได้ ในส่วนของการตั้งค่าอื่นนะเรากดปุ่มตรงนี้ต่อไปนะ เขียนว่าถามก็คือตั้งนาฬิกานะ ในจุดนี้เราสามารถจะออกได้เลยหรือว่าถ้าเราตั้งต่อไปแล้วกดปุ่มต่อไปอันนี้คือตั้งนาฬิกานะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีถ้าเรา จะจะข้ามไปก็ได้ กดอีกที รับสาวนี่คือการตั้งค่ากระดิ่งนะ กระดิ่งเริ่มนี่ผมให้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สองจุดสอง วินาทีนะสามารถอยากเพิ่มได้ แต่อย่าให้เกินห้านะ เพราะมันจะดังยาวเกินนะ นี่กับนี่กระดิ่งเริ่มนะ กดต่อไป อันนี้คือกระดิ่งจบนะเวลาเป็นศูนย์มันก็ดังยาวยาวหน่อยหนึ่งก็คือสามวินาที ส่วน บี สาม นี่ก็คือกระดิ่งในการ <coughs> ตั้งค่าเวลานับเวลาถอยหลังเวลาให้มันเตือนนะสมมติเราตั้งไว้ที่ยี่สิบนาทีเราอยากเตือนที่สิบห้านาทีเราก็ตั้ง อะลามไว้ที่สิบห้าแล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้ตั้งนะเราก็เลย เป็นแบบนี้แต่จะมีในคู่มือความรายละเอียดต่างๆอะลามตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีนะแต่ว่านี้เราไม่ได้ตั้งนะ เราไม่ได้ตั้งอะลามนะ จะแล้วมันจะกระดิ่งจะดังหนึ่งครั้งนะแสดงว่าจบการตั้งค่านะ ทีนี้เราก็จะเริ่มการจับเวลากดปุ่ม YouTube ตรงนี้นะครับ มันจะนับไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์นะแล้วมันก็จะมีกระดิ่งยาวหนึ่งครั้งนะ อันนี้เราตั้งเท่าไหร่ก็ได้ฮะเป็นยี่สิบนาทีมันก็จะ หมดเวลาที่ศูนย์มันก็จะมีกระดิ่งยาวหนึ่งครั้ง อันนี้จะแสดงให้ดูจนจนถึงศูนย์ศูนย์เลยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะว่าจะมันดังยังไง ใช้รีโมทตัวนี้นะครับจอไป ก็จะมีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวหรือว่าโทรสอบถามก็ได้แต่คลิปนี้ก็จะ อัปโหลดแล้วก็ให้ให้ดูย้อนหลังได้ว่า อยากจะทำอะไรก็สามารถกด ใช้งานได้เลย นี่ใกล้เวลาแล้วครับ อ่ามันมาที่หนึ่งนาทีนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตกลับเป็นยี่สิบนาทีใหม่นะแต่ตอนนี้ก็คือการตั้งค่าต่างๆก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับ